เขาบอกว่าเขากลัวสุดคือตอนสัมภาษณ์
หรอ
เรายังไม่ชินครับ
เราไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่า
เรายังไม่ชินก็สอนสอนทุกอย่างเลยเป็นเหมือนคุณครูเลยครับ
คำชม
ครูวันนี้วันครูพอดี
วันครูเหรอ
วันดูหน่อย
ซบพี่เลยลูกซบ
ก็ก็เรื่องงานแต่งจริงๆผมให้น้องเขาเขาเลือกเลยเลือกทุกอย่าง
เขาให้หนูเลือกแต่เขาเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะ จากผู้ชา
เออ
ยดาราตกอับหนูก็เลยบอกว่าอีกสิบปีก็ยังไม่ตกอับดูจากเงินแล้วอ่ะ ก็เคยมีปัญญาไหมอะคะ
โอ้
อะไรนะ พูดดังๆอะไรนะ
รักรักครับรัก
รักใครนะคะ
รักรักแก้มบุ๋มครับ ก็
อ่ะรู้สึกยังไงคะที่เขาบอกว่าพี่พีไม่น่ามีคนเดียว
มีคนเดียวเป็นของเขาครับ เขินมากครับเขินมากจับจับมือเขาตลอดเลยแล้วเขาก็สะบัดสะบัดสะบัดเงี้ย
เออดู อ่า
เออ
ก่อนก่อนออกมาได้ยินเสียงตรงนั้นพี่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 มันบีบอะไรกันครับตอนนั้น
รู้สึกยังไง
รู้สึกยังไง
ก็ดีใจครับดีใจตื่นเต้นครับ
อ่า
แต่จริงๆตอนออกมาหูดับแล้วนะ
อ่า
โอ้ประหม่าไหมครับประหม่าไหม
แก้มบุ๋ม
สะใจจังเลยอะ
คือต้องต้องเล่าอย่างนี้ว่าก่อนที่จะมาวันนี้จริงๆอ่ะผมไปเรียนเดินแบบในครั้งแรกในชีวิตเลย
อุ้ย
ถูกบังคับ
ใช่
ถูกบังคับ
เหรอ
บังคับบอกว่าไปเรียนหน่อยเพราะว่าสมมติว่าเวลาเขาจะทำอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้รู้สึกว่าโอเคพี่พีทเรามีรู้แล้วว่าอันไหนคือสิ่งที่ถูกต้องอะไรอย่างงี้แต่ว่าก็ให้เขาเดินไปสไตล์เขานั่นแหละ
เออ เออเลย
เผื่อว่าสะกิดว่าแบบที่ครูสอนพี่พีทยืนโพสแบบครูสอนเขาก็จะอ๋อโอเคทำแบบไหนอะไรอย่างงี้
เออ
ได้ที่จูนไหมคะ
ได้เอามาใช้ไหมคะ ได้ใช้ไหม
ได้ใช้ไหมเมื่อกี้
ลืมหมดเลย
เมื่อกี้ในสายตาเราคิดว่าผ่านไหมครับสำหรับพี่พีท
ผ่านไหมคะ
ทำไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็เสิร์ฟความหวานนะคะมีเกาคางอะไรเห็นอยู่
เกาจนตอนนี้เหนียงสามชั้นแล้วเนี่ย เขาก็มีเขาก็เป็นสไตล์เขาเวลาเขาเขินเขาก็จะมาจับหน้าเราอะไรอย่างนี
อันนั้นคือ้ตั้งใจไหมคะหรือว่ามันไปอัตโนมัติ
ไอ้น่าเขินนะจับมือจับหน้าอะไร
อ๋อ อ่าแสดงว่าเมื่อกี้เขินจริง
คือทั้งทางอ่ะเดินสมมติว่าเดินสามกิโลก็จับสามกิโล
เขาเก่งไหมอะเก่ง
เขาเกรงนะ
มันน่ารักนะแก้มบุ๋มมันน่ารักนะ
เขามือเย็นไงเขาเครียดเนี่ย
ห้องผู้ชายจังเลย
เออเดี๋ยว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 
มันน่ารักนะผู้ชายจับคางอะไร
ค่ะ
ไม่แล้วพี่พีทก็เขินเองนะ
ได้จริงวันนี้ค่าตัวต้องเป็นส่วนกลางหรือว่าเป็นส่วนตัวแยกกันรวมกองกลาง
อ่า
ให้เขาไว้ทำบ้าน
อ๋อ
หมายถึงว่าส่วนของเขาอะให้เขาทำบ้านของเราเราเก็บ
เอาของของเราให้เขา อ๋อ
อ้าวเหรอ
โอเค
แต่บ้านน่ะอยู่ด้วยกันแต่ว่าเป็นเอาเงินเขาอันเนี้ยถ้าเกิดมาออกงานเนี้ยก็ให้เขาก้อนเนี้ยไปทำบ้าน
เออ ก้อนของเขา
จ้างเพิ่มได้นะคะแต่ว่าส่วนของหนูหนูเอาไปใช้นะ
เอา เอองงไหม
เออเออ
แบ่งไปสองส่วนไงเงินก็แบ่งไปสองส่วนใช่ไหมพี่
อ่า
เออ
ใช่แล้วก็ส่วนของผมไปเข้าบัญชี
พีท
ส่วน
บ้าน
เออ
กลาง
ใช่
ดูดู
ใช่
แก้มบุ๋มก็เข้าบัญชีแก้ม
ก็เข้าบัญชี
ดู
บุ๋ม
เพราะ
ยุติธรรม
ส่วนตัว
ว่าหนู
ดีไหมคะพี่พีท
หนูต้องสร้างตัวอยู่
ยุติธรรมดีไหมคะ
ได้ครับ
แสดงว่าอนาคตรู้เลยนะเนี่ย
ได้ไหมคะ
เออ
อันนี้เราไม่ได้บังคับกันใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่
เออเออโอ้โห
มีงานติดมีงานคู่ติดต่อมาเยอะไหมครับสำหรับคู่เรา
มีเยอะไหมคะพี่ปู
เอา
อ๋อแต่ที่จริงอะมีติดต่อมา
อ๋อ
จะบอกว่าเขาต้องไปทำงานต่อตอนเนี้ย
เรื่อยๆ อืมแสดงว่ามีติดต่อมาเรื่อยๆแต่ว่าคิวพี่พีทไม่ได้
ใช่ปกติผมจะได้แค่เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อวันนี้ก็คือพิเศษ
ยังเขิน
วันนี้พิเศษเลย
เลย
ยังเขินอยู่ไหมคะเวลามาออกงานคนบอกพี่หล่อจังเลย
อืม
เสียงก็เสียงด้วย
พี่พี่ก็จังเลย
<laughs>
ใช่เหรอเจ
เริ่มเรียนไหม
ยัง ยังเขินยังเขินอยู่ไหมครับคนคนชมพี่พีทน่ารักหรอ
เขินเขินทุกครั้งจริงๆตั้งแต่ผ่านมาแล้วปีหนึ่งกับ
เออ
ลักษณะเหตุการณ์ประมาณนี้ก็ยังไม่ชินครับ
เอออันนี้เราสัมภาษณ์เอ่อธุรกิจ
คู่สัมภาษณ์คู่สัมภาษณ์
คู่กันครับ
หรือเปล่าคะ
คู่
คู่กันค่ะ
ไม่ใช่เหมือนสัมภาษณ์แบบธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้สัมภาษณ์บันเทิง
อ๋อ
แล้วจริงแก้มบุ๋มรู้สึกไงว่าเวลาคนชมว่าที่เจ้าบ่าวเราหล่อขึ้น
เราหล่อเออ
หนูขำอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไม
ทำไมอ่ะ
ก็สนุกดีอ่ะมันแบบเฮ้ย
เขาโดนแกล้งเนี่ย
มันดูแปลกดี
เหรอ
แต่เขาหล่อขึ้นจริงไหม
ไปจากอะไร เขาหล่อ
เขาแบ๊วอยู่แล้ว
อ๋อ
พี่ถามเขาเยอะๆหนูชอบ
ตอนตอนแรกเราตกลงกันว่าเดี๋ยวตอนสัมภาษณ์นะหนูตอบเยอะๆนะหนูตอบเยอะๆนะ
เขาบอกว่าเขากลัวสุดคือตอน
เห
ทำไม
สัมภาษณ์
รอ
น่ากลัวยังน่ากลัวยังไง
เพราะว่าเราเรายังไม่ชินครับ
เราไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่า
เรายังไม่ชิน
หรือเราไปทำอะไรผิดมา
แต่ก่อนนะผมเป็นคนพูดน้อยมากเลยนะ
น้อย
เออ
น้อยมาก
อ้าว อ้าว
ได้ได้เรียนรู้การพูดเยอะจากแก้มบุ๋มยังไงบ้าง
ใช่ก็สอนสอนทุกอย่างเลยเป็นเหมือนคุณครูเลยครับ
คำชม
อ๋อ คุณครูวันนี้วันครูพอดี
เออไหว้ครูหน่อย
ไหว้ครูหน่อย
ซบพี่เลยลูกซบ
จริงๆจริงๆพี่พีชติดมาไหมในการเสียงสูง
ไม่ไม่ไม่ครับแต่ผมว่าทุกคนติดเสียงสูง
อ่ะยังไงอ่ะ
เออ
จากน้อง
อย่ากดเราสิ
แต่
หนูหน้าตาหนูดูดุแล้ว
ไม่ค่ะหนูเสียงสูงตลอดเลยค่ะ
นี่หนู หนูว่าหนูแบลสุดในงานแล้วนะ
โอ้
ถ้าจะเรียกชื่อพี่พีที่ถูกต้องต้องคีย์ไหน
พี่พีท
อ่า
แต่ไม่เสียงนี้ไม่ได้คุณใจร้ายต้องเป็นเสียงคนนู้นคุณลี
อะไรนะพี่พีท
คุณลี
อันนั้นเขาเรียกว่าแผดเสียง
อ่างานแต่งไปถึงไหนแล้วคะ
อ่ะงานแต่ง
ล่าสุดเราเราทำการ์ดใกล้เสร็จแล้วครับแล้วก็เลือกธีมสี
อัปเดต อ่า อ่า
อืม
เลือกรูปแบบงานอะไรแบบนี้ครับ
อืม
เชิญพี่ๆนักข่าวสิคะ
อุ้ย
เชิญเชิญ
เอาเจอกัน
เหมือนบังคับเลย
เดี๋ยวไปค่ะเดี๋ยวไป
พักหนึ่ง เดี๋ยวไปกันเดี๋ยวไปกัน
เดี๋ยววีพี อาร์ เดี๋ยว วี พีอาร์
เชิญสิคะ
ครับ
ตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะครับ
พูดให้มันจริงจังสิคะ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับครู
ก็ก็ตอนนี้จริงๆการ์ดน่าจะเสร็จประมาณช่วง กลางเดือนหน้าครับกลางเดือนหน้าแล้วก็รูปแบบงานผมว่าน่าจะอีกสักเดือนหนึ่ง
อืม มีความพิเศษอะไรในธีมในการ์ดในในงานรูปแบบต่างๆ
อย่าพูดหมดนะ
เอาทำไมอ่ะ
อ้าวบอกพูด
มีการสะกิด
ต้องรอเซอร์ไพรส์หรอหรือยังไงแม่
ทำไมอ่ะ
เขายังไม่ได้คิดแน่นอน
อ๋อ
เอาเป็นว่าปีนี้เริ่มต้นแล้ว
อ่าอ่า
ปีที่แล้วยังไม่ได้เริ่มต้นใช่ไหมปีนี้มี
เออ
organize แล้ว
โอ
ค่ะ
มี organize แล้วแล้ว
้
อ่า
ก็การ์ดเริ่มดูเออมีรูปมีร่างเริ่มมีโทนสีที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆ
เออ
ครีเอทีฟเริ่มมาละ
ใช่ชุดแต่งงานเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้ว
อ่า เพราะอะไร
เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงจากร้านนิดหน่อย
อ๋อ
อะไรอย่างงี้ค่ะเริ่มแล้ว
เริ่ม เริ่มตีกันบ้างยังครับ
เริ่มดี
ไม่ตีค่ะ
พี่พีทเหมือนจะมีอะไรจะพูดเมื่อกี้โอ้
พี่แก้วบอก
อยากจะแก้อยากจะ
โห
ไม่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 พี่มีขยับมาหน่อย
แก้
พี่พีได้เลือกอะไรไหม
เหมือนพี่เป็นเขากลัวเธออะ
พี่พีพี่พี พี่พีลองพูดแก้มบุ๋มไม่อยู่ตรงนี้
พี่พูดลองพูด อ่า
เออเออเออล็อกไว้หน่อยเปิดเขาไว้
ทวนคำถามทวนคำถามมีตีกันบ้างไหมคะ
เออเขาไปไหนอะ
ก็ก็เรื่องงานแต่งจริงๆผมให้น้องเขาเขาเลือกเลยเลือกทุกอย่าง
อ๋อ
เขาให้หนูเลือกแต่เขาเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะ หนูบอกว่าเอา สีเงินกับสีทองมึงเอาสีอื่นไปเพิ่มด้วยแล้วกันเนาะ
ไม่เดี๋ยวกลัวว่า
หนูเอาการ์ดแบบนี้เลือกเป็นการ์ดอย่างอื่น
จบแล้ว จบแล้วไม่มีสิทธิ์ออกเสียงแล้วก็สรุปคือแก้มบุ๋มเป็นคนคุม
แค่บุ๋มคนเดียว
ครับก็คือจริงๆอ่ะไม่อยากไม่อยากจะทะเลาะกันเรื่องแบบนี้อะไรเงี้ยให้น้องเขาเลือกเลย
ก็เลยยอมข่าว
จ้า
ใช่ครับ
อ่ะละครเจ้าสาวต้องเข้าไหมคะ
ทำไมยอมง่ายจังเลยอ่ะ
คะ
คอร์สคอร์สเจ้าสาวต้องเข้าไหมครับประทินผิวริงความสวยอะไรเงี้ย
แม่ดูแลมาดีอยู่แล้วไม่ต้องเข้าแล้วค่ะเขาเจ้าสาว้
โอ
ลดความอ้วนไงลดความอ้วน
เดี๋ยวตอนนี้แม่จะไม่เข้าแล้วนะ
ลดน้ำหนักหน่อย
แต่แม่ต้องไม่เปลี่ยนอะไรไหมครับ
แต่แม่ต้องไม่เปลี่ยนอะไร
แม่แม่แม่ต้องมีบอกแม่ไหมแม่เพราะแม่เป็นแม่เจ้าสาวต้องเข้าคอร์สยิ่งกว่าเจ้าสาว
แม่
เออ
โอ้เขาพร้อมขนาดนั้นไม่ต้องแล้วมั้ง เขาพร้อมหนักอ่ะตอนเนี้ย
อืม
วันงานกลัวคุณแม่เซอร์ไพรส์อะไรใหญ่โต
เออได้เบรกได้เบรกอะไรบ้างหรือเปล่า
ได้ได้เปล่า
ได้เบรกหรือยัง
กลัวจะบอกว่าเอาแขกห้าร้อยแล้วมาพันหนึ่งแขกแม่นะคะ
อ๋อ
แขกตัวเองก็ไม่เท่าไหร่
ซีเป็นคุณแม่ต้อง
แล้วสรุปก็คือพันหนึ่งเลยจริงไหม
อะไรนะ
แขกพันหนึ่ง
สรุปแขกพันหนึ่งเลยจริง
แขกเท่าไหร่คะ
น่าจะพันกว่าครับ
อ๋อ
เตรียมเตรียมงบงบ
อันนี้คือแม่ request หรือเราตั้งใจจะเอาอย่างนั้นเอง
ก็จริงๆอยากได้เยอะกว่านี้แต่ฮอลมันรับได้แค่พันกว่าคนครับ
โอ้ยอ๋อ
เพื่อนหนูมีแค่สิบเท่านั้นแหละ
เอา นอกนั้นของแม่
แล้วเรื่องของแม่
ของแม่ลี
ของแม่ของพี่พีท
คนก็จับจ้องว่าจะเป็นงานใหญ่จะ
งั้น
งาน
ทุ่ม
เดี๋ยวประจำ
ยักษ์
งบเท่าไหร่
เออ
ทุ่มงบไว้ตั้ง
เพราะว่าบ้านเราก็โอ้โหไปไปหลายล้าน
บ้านเราก็อลังการมาก
งบเหรอครับ พูดยากอ่ะจริงๆครับ
แต่หลังถ้าเกิดเขาขอแบบทุ่มไม่อั้นไหมสำหรับงานแต่งถ้าเกิด
จริงๆเขาชอบอะไรเขาเลือกได้เลย
เออพร้อมเปย์พร้อมเปย์พร้อมจ่าย
ขอเพิ่มไซส์ได้ไหมคะ
เอา
ตอบอย่างนี้เลย
งานแต่งงานแต่ง
โอ้ยถ้าพูด
อ๋อเหรอ
ยังมีอีกวงค่ะ
ถ้าพูดขนาดนี้เงินปันผลก็เป็นของเรามั้งปลายปีอ่ะ
เออ
เจ็ดสิบสามสิบพี่พีทสามสิบหรือเจ็ดสิบ
โอ้โห
สรุปแล้วตอนนี้มันประมาณ
แล้วก็ทำดูหน้าเงินแล้วนะหนูอะ
คิดว่าทันไหมครับสำหรับงานแต่งของเราเวลาการจัดกงการจัดการคิดว่าทันไหม
ไม่ทันค่ะ
เอา
ทำไงวะ มันเพิ่งเริ่มอ่ะพี่พี่บอกทัน
มันเพิ่งเริ่มนะ เออ
ตีกันให้ดูหน่อย
ยังไม่ได้ยังยังไม่ได้ถ่ายพรีเวดดิ้งเลยเนาะ
อ๋อพรีเวดดิ้งก็ยังไม่ได้ถ่ายแต่ว่าเล็งไว้แล้วค่ะ
อ๋อ เออ
เป็นสถานที่
เป็นสตู
อ๋อ
เป็นสตู
แล้วมันจะกดดันเราไหมล่ะงานมันก็ใกล้วันอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วว่าคนที่เราอุตส่าห์น่าจะเป็น organize เพราะว่าเราอาจจะไม่กดดันเท่าไหร่
อืม เพราะความต้องการเราเยอะ
no ไม่เขาอาจเขาถามความต้องการมาไม่มีแต่คือต้องบอกว่าพี่พีทเองน่ะหนีไปไหนอะคะ
เออเออเออจริงจริง
พี่พีทเองอะก็ไม่มีแผนไม่มีรูปแบบงานแต่งอยู่ในหัวเราเองก็ไม่ได้มีรูปแบบคือทั้งสองคนไม่ได้คิดว่าจะแต่งงานชีวิตเนี้ยแล้วพอจะแต่งก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีภาพในหัวเลยอะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบลำบาก
เออ อืม อ่ะ
organize นิดนึงอะไร
เออเออ
มัน
เงี้ย
ตอนนี้
กังวลกังวลกับจุดไหนที่สุดอะครับ คิดว่า
ผมว่าพิธีตั้งแต่เริ่มเลยว่าเราจะเลือกไทยหรือจีนหรือว่าจะผสมกันหรืออะไรอย่างเงี้ยยังเลยครับ
บอกก็ยังไม่ได้คอเลย
เราพอแล้ว
เอาแล้ว
เอา
เราเคาะแต่แบบยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์คือตอนแรกอะต้องเล่าอย่างนี้ครับว่าเราเราอยากจะ เขาเรียกว่ามีพิธี
เนี่ยไม่ใส่ใจ
พิธีมั่นเช้าแล้วก็เย็นในวันเดียวกันตอนหลังเนี่ยเราแยกวันแล้ว
หนึ่ง
ใช่เพราะหนูบอกว่ามันเหนื่อยเกินไป
อ๋อ
เออ
ใช่ครับ
สองวัน
เป็นสองวันแทนตอนนี้
ตอน
ล่าสุดนะครับล่าสุด
ตอนนี้คิดว่างานแต่งเราความคืบหน้ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วจากร้อยอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์
จากร้อย
หกสิบได้ไหมหรือ
สิบ
ฮะ
โอเค
น้อย
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบ ชุดหนูยังไม่มีหนูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนูจะใส่ชุดอะไร
การ์ด
เออ
พิมพ์การละหนึ่ง
ยังไม่รู้อะไรเลย
พิมพ์การละสิบ
แต่การ์ดมีแล้ว
เราลองไป
ยี่สิบไหม
เออเพิ่มให้เพิ่มให้ให้ผู้ชายหน่อย
ค่ะ
นิดนึงนิดนึง
พูดเลยค่ะเอาเลย
ก็เราเรามีการ์ดกำลังเลือกชุดครับ
เออ
ค่ะยืนเข้าไปใกล้ๆไมค์เดี๋ยวเขาไม่ได้ยินหนูเสียงเบาอ่ะลูก
โอเค แล้วก็ที่เหลือก็จริงๆก็ยังยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
เสียงเบาอ่ะลูก เออ
เออ
พูดแบบกลัวๆเหมือนกันนะครับเสียงสั่นเนาะ
กลัวกลัวอะไรอ่ะ
เออ
พี่พี
ดูกลัวอยู่เนาะดูเกรงเนาะ
ให้ให้คนให้
เออ
ดูเกรงใจ
คนคิดว่านี่เป็นนางมารร้าย
ไม่จริงๆน้องเขาไม่ดุเท่าไหร่ครับ
จริง
เออ
อ๋อ
น่ารักน่ารัก
เออเออ
ไม่ดูแล้วเหรอ
จริง
เอออยากมีจริงไหม
ใช่อันนี้
จริงๆ
อืม
เป็นเรื่องที่คุยกันหลายรอบมาก
เออ
ยังคุยไม่จบตอนเนี้ยว่าแบบจะยังไงดีเพราะว่าอยากให้ทันปีมังกร
คุยไม่จบ
โอ้โห
โอ้ก็ต้องเริ่มเลยสิ
หรือว่าจะเริ่ม
ต้องเริ่มแล้ว
เริ่ม
เริ่มวันนี้
เหรอ
เลยนะ
หรือว่าเริ่มเลย
เริ่มเลย
ใช่ไหมจริงๆมันต้องเริ่มเลย
ใช่
ไม่เริ่มเลยเพราะว่าเหตุก็ต้องแต่งอยู่แล้ว
จริง แม่แม่ติดไหมมีลูกเลยอ่ะ
โอ้
ยังไม่แต่งแล้วมีลูกเลยได้ไหม
อ่า
อันนี้มันความพร้อมของลูก
เออ
แม่ลงมาแม่ลงมาถามแล้วเขาถาม
ถามก่อน แม่ฟังหรือถามก่อน
แก้มบุ๋มอยากมีลูกให้ทันปีมังกรถ้าจะเริ่มเลยก่อนแต่ง
ซึ่งมันต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้
วันนี้แหละตอน
ได้ไหม
เออแม่แม่ติดขัดอะไรไหมขัดข้องอะไร
แรกมันอาจจะไม่ทัน
ที่จริงอ่ะคือแม่เป็นคนที่อยากอวดคนว่าให้ลูกแต่งงานก่อนแล้วมีลูกแต่ด้วยนับไปปีมังกรปีเฮงๆก็แล้วแต่ลูกสองคน
ไหม เออ อ่าแม่
อ่ะจบแล้วแม่บอกแล้วแต่เอาแม่ไป
อ่ะ โอเค อ่ะ
แม่ไป
ก็สรุปก็เดี๋ยวเข้าไปคุยกันเนาะ
อ่ะเดี๋ยวไปคุยกัน
ครับขอถามอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งจากที่เราไลฟ์แล้วมีคนมาด่าว่าเราจับผู้ชายรวยอีกรอบหนึ่งแล้วเมื่อตอนต้นปี
โอ้
ก็คำมีปัญญาไหมอะค่ะ
โอ้ มันสะใจอ่ะ
นี่หนูแต่งตัวธรรมดานะแต่ก็ก็ดูมีปัญญาอยู่พี่พีทโอเคไหมคะ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
จะเอาเขาหรือเอาหนูดีคะ
เฮ้ย
ทำไมเราจะมักจะมีแบบเนาะชอบโดนอะไรเกี่ยวกับอย่างนี้นะในไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เขาเรียกว่าเป็นสีสันให้หนูมีแววแล้ว
ทำไมเกิด
เรา
เราไปเรา
ไวไวรัลไวรัล
อืม
อืม
มัน
แต่เหมือน
เออ
ก็แบบ
เราก็สู้ว่าชนะทุกคนเลยนะ
อืม
เอ้าเขาระหว่างเขาพิมพ์กับเราพูดอะอะไรมันจะเร็วกว่ากันไง
เออ เออ
เขาท้าทายเราไง
อ่า
เออ
ล่าสุดมีไปละร้านพี่บีหนูก็ไปจัดการให้นะ
เหรอ
เออ
พี่บีแบบอย่างนี้ไม่ได้นะคะทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะพี่บียังแบบช้าอยู่ฮะพี่พี่เขาว่าเขาพิมพ์อะไรเขาว่าพี่ใช่ไหมอุ้ยโมโหเลยเนี่ยโมโหเลยเนี่ยนี่โมโหแล้วเหรอเนี่ย
เออ เออ
เวลาเวลาเห็นคอมเมนต์อย่างนี้มันยังกรี๊ดอยู่ไหมบุ๋มหรือว่าแบบปล่อยผ่านได้หรือว่ายังไงหรือสักหน่อยสีสัน
เออ
มันแล้วแต่ว่าวันไหนเราอารมณ์เป็นยังไง
ค่ะ
ถ้าวันไหนอารมณ์ไม่จอยก็บอกไม่สนใจรำคาญบอกแล้วบอกว่า
อ๋อ เออเออ
เรียกว่า
บางคนก็บอกว่าถามว่าพี่ตดยังวันนี้พี่ผายลมยังถ้าพูดอีกพี่บอกแล้วนะวันนี้เอาเงียบว่ะแสดงว่าเขาอยากคุยเล่นเฉยๆ
เออ เออ อ่
อ่าเรา
แล้ว
า
ก็เข้าใจได้
ส่วนมากส่วนมากเมนที่โดนบ่อยๆที่เหมือนเมนด้านติดลบอย่างเงี้ยมันส่วนมากมันมีอะไร
จากผู้ชายดาราตกอาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยบอกว่าอีกสิบปีก็ยังไม่ตกอาบดูจากเงินแล้วอ่ะ
เออ โอ้โห
หนูก็เลยบอกไปอย่างนี้
คำถามต่อไปจะถามพี่พีทให้กำลังใจไงไม่กล้าถามแล้วว่า
เออ ใช่เพราะว่ากำลังใจเยอะเหลือเกิน
เพราะว่าดูกำลังใจมีแล้ว
กำลังใจกับตัวเองช่ำ
จริงอ่ะแล้วพี่บอกบอกยังไงว่าเวลาน้องเจอเจอเรื่องอะไรแบบเนี้ย
อย่ายอม
โอ้ มีหน้า
อยู่เป็นวะ อยู่เป็น
เขาจะบอกว่า หนูใจเย็นๆเบาๆหนู
เออ
เออคนนึงเป็นน้ำคนนึง
เย็นไม่ได้แล้วพี่พีทอย่างนี้มันต้องจัดการ
โอ้
แล้วกับได้ที่เจอมันมันมันขึ้นไหมเพราะว่ามันมีความอวดรวยด้วยมีจับผู้ชายกินด้วยรวยเพราะผู้ชาย
เออ
สนุก
โอ้
เพราะว่าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นไงเรารู้สึกว่าเราทำงานทุกวันคนที่เขาเข้าข้างหรือ
เออ
support เขาข้างนะใช้คำว่าเข้าข้าง
เข้าข้าง
เขาข้างเราหรือว่าอยู่ข้างเราเนี่ยเขาก็รู้ว่าเราเป็นยังไงเราทำงานหนักแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเฉยๆพวกนี้เขาไม่ได้ติดตาม
อืม
เออ
อย่างอย่างเมนที่เขาบอกว่าเราตกอับมันเกิดจากที่เราไลฟ์สดด้วยเหรอคนนี้บอกว่าตกอับ
น่าจะ ใช่น่าจะแบบว่าเห็นแบบนั่งขายของเพราะว่าของเราก็แบบหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยอะไรเงี้ยหลักพันก็นานๆขายทีหลักหมื่นไม่ต้องคิดขายไม่ออก
จริงๆรู้สึกไงพอหลายคนมองว่าแม้เราจะทำอย่างนี้แต่หลายคนเอาเราเป็นไอดอล
หนู
ใช่
อยากเดิน
ดีใจมากนะ
เราอยากมีแนะนำไหมว่าจะต้องเป็นแบบไหนถึงเราจะเป็นแก้มบุ๋มในวันนี้
เพราะว่าเดี๋ยวนี้หนูเล่นเล่นเกมอะไรเงี้ยก็คือแบบไม่ไม่เขาเรียกว่านะไปเล่นแบบว่าขายซื้อของอ่ะ
เออ
ในในแบบใน TikTok อะไรเงี้ยบางคนก็บอกว่าเห็นพี่เป็นไอดอลเลยแบบมานั่งขายของอะไรเงี้ยเห็นความขยันของพี่หนูรู้สึกว่าเอ้ยอย่างน้อยเราก็เป็นตัวอย่างที่แบบบางคนเอาไปทำต่ออาชีพเป็นอาชีพเสริมอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่า
ในใช่
เนี่ยคือสิ่งที่แบบรู้สึกว่าภูมิใจในตัวเอง
ภูมิใจไหมครับพี่พีท
รักแก้มบุ๋มตรงนี้ไหมครับพี่พีชใช่ไหม
คือผมว่า
อะไรนะคะ
รักรักแก้มบุ๋มที่ตรงนี้ไหมครับ
พูดดังๆสิคะ
รักรักครับ
ไม่ดูพี่พี่ตกใจสะดุ้งตลอดเลยอะ
อะไรนะ พูดดังๆอะไรนะ
รักรักครับรัก
รักใครนะคะ
รัก รักแก้มบุ๋มครับ
ก็หนูบอกแล้วว่าเขารักหนูเห็นไหม สวยไม่สวยไม่เยอะไม่ไม่ได้สวยอะไรแต่ว่ารัก
เออ เออมีก๊อปปี้แบ่งไว้ไหม
ตอบหน่อยค่ะ
เอา ทำไมทำได้ยังไง
มันก็มีคนเดียวอะทำไงอะ
เออ
นักข่าวบอกพอ
ไม่อ๋อชอบ
อะรู้สึกยังไงคะที่เขาบอกว่าพี่พีไม่น่ามีคนเดียว
มีคนเดียวเป็นของเขาครับ
จบ จบจบ
สวยมากจะบอกให้ปีนี้นอกจากแอนโทเนียแล้วก็แก้มบุ๋มนี่แหละ